โอ้กินปลาแดกครับหอม อืม อืม กุ้งมันหวาน ครับ กราบสวัสดีพี่น้องพ้องปายกันแล้วกันนะครับมือนี้ผมกับผมคือเก่าครับกับกินกับหมีทางช่องทาง YouTube ช่อง SUPER MHEE ก็แล้วกันครับผมยายแมงแรงบ่ฮู้จักว่าสิกินอีหยังคิดบ่ออกบอกบ่ถูกว่าสิกินอีหยังกดเข้ามาเบิ่งครับกินกับหมี ว่ามีเมนูอีหยังเลือกสรรครับว่าอยากกินอีหยังก็ลองไปจัดหาสรรสรรหามากินเบิ่งนะครับ เช่นเคยครับมื้อนี้ก็อาหารอีสานคือเก่านะครับมื้อใดสิมีอาหารแปลกๆใหม่ๆก็เดี๋ยวว่ากันเนาะมื้อนี้ก็ยังอยู่หม่องเดิมครับอาหารอีสานคือเก่ากับกองเขาประจำกายคือเก่านะครับผม ครับแนะนำเมนูแรกก็เลยครับเป็นการเสียเวลานะครับผมเมนูนี้เลยครับ ตำบักหุ่งครับส้มตำนะครับส้มตำกุ้งสดนะครับตำบักหุ่งกุ้งสดใส่ปลาแดกหอมๆ ตำเผ็ดๆแหน่งหน่อยแล้วก็มี ข้าวปุ้นไว้แก้มนะครับมีข้าวปุ้นแหน่งหน่อยนะข้าวปุ้นนี่เป็นข้าวปุ้นนี่ดิ มันมันบางคนก็เอิ้นขนมจีนนะครับอ่าเมนูต่อมาครับแนะนำเมนูนี้เลยครับผม เป็นเมนูที่ไผๆกระท่านได้แต่เหมือนเดิมครับเขาก็ยังมีคู่กันก็คือคู่กับแจวคือเก่านะครับแล้วก็เป็นปิ้งไดโนเสาร์นะครับแห่ หมูย่างนะครับเป็นหมูย่าง แล้วก็ตรงนี้ก็คือ เป็นหมูโสกันนะครับหมูโสกัน หมูฝอยนั่นเองนะครับผมเป็นหมูฝอยนะครับหมูฝอยหมูหวานนะครับอันนี้ก็จะเป็น หมึกฝอยนะครับหมึกฝอยหมึกหวานนะครับปลาหมึกแห้งเป็นเป็นอบเป็นฝอยนะอ่าเป็นหมึกโอน้ำผึ้งนั่นเองนะครับผม อ่าเมนูต่อมาครับอันนี้จะเป็นกับเข่ากับแก้มนะครับแล้วแต่คนกินก็เข่าก็กินคนกินกับแก้มก็กินนะครับกุ้งแช่น้ำปลาเนาะนี่อ่าแต่แสบเลยวะ อ่าเมนูต่อไปคือ แกงหน่อไม้เด้แกงหน่อไม้ใส่ปลาแดกน้อยนึงก็ใส่ยะนางนะครับก็หลายคนหลายบ้านก็แกงบ่คือกันบางบ้านก็แกงใส่ ปลาหมึกบางบ้านก็แกงใส่หมูสามชั้นนะครับแต่นี่สิเป็นแกงแล้วก็ใส่พวกผักนะครับบ่มีเนื้อหมูเนื้อสัตว์อ่าอันนี้จะขาดไม่ได้ครับผักสดคือเก่า สุขภาพนะครับรักสุขภาพหน่อยตบท้ายด้วยนี่ครับผลไม้ แคนตาลูปแม่นบ่วะ แคนตาลูปกันละ นี่ดี มา ผมสิลองชิมเมนูแรกกันก่อนนะครับ เมนูเลยตำฮุงอีหลีอยากอยากอยากแจ้งมือนี่ ตำส้มตำนี่ดีๆกินตำบักฮุงเนี่ย กับกุ้งสดเนาะโอ้ยแง่ฮา ดอกนี้ก็ กัดคำโตๆเลยก็แล้วกันนะครับ แซ่บรวดมือนี่ โอ้กินปลาแดกครับหอม อืม อืม กุ้งมันหวาน รักเห็นยังไงเนาะ รสชาติของปลาแดกนัว เข้ากัน อืม ครับ แซ่บเลย นั่นตำบักหุ่งเผ็ดๆ กับแกงหน่อไม้ <laughs> ฮ้อนๆไปนี่ ว่าบ่เป็นไป ให้หาแม่โลด แกงหน่อไม้ครับ ไป อืม เอาแบบคำเนาะ เอาแน่นอน เอาไว้กินปวมอีกบ่กินข้าวอีก จำน้ำแดก หมูครับ อืม ย่าง เดี๋ยวสูตรเดี๋ยวไปหาเดี๋ยวเฮ็ดคลิปมาให้เบิ่งนะครับเดี๋ยวจะมีลิงก์คลิปให้เบิ่งสูตรแต่ละอันเด้อ คุยกับแจ่วปลาแดกนะ อืม อืม ได้ ได้ไม่ได้
มันเป็นเนื้อย่าง
อืม
มือไม่น่า
แซ่บนะคือเข้ากันเนาะ
มือไม่น่า
หมู
เนื้อ
เอ้า พี่เส้นพิษบ่นี่เนื้อบ่นี่
เนื้อ
โอ้อร่อยหลายเด้อครับกินมันมันยังบ่ฮู้เด้ว่าหั่นเนี่ยมันคือมันมันมันบ่เหนียวแม่นบ่หยาบเนี่ยอันนี้เป็นปิ้งหมูเด้อ
อันนี้เป็นปิ้งหมูเด้อ
มันคือมันมันมันบ่เหนียวแม่นบ่หยาบเนี่ย อ่าเนื้อได้นี่บ่แม่นหมูได้บัดนี้ล่ำพิษได้บางหั่นนี่ อืม
ลองกินแบบไม่แจ่ว
เพราะมันก็บ่หยาบเลย อืม ย่างเนื้อเนี่ย โอ้เขินได้บัดนี้ว่ามันย่างหมู สมมติเสดยย่างว่าย่างเนื้อครับ กินมันมาแห้งไหมมันก็บ่ได้เหนียวนะ กินแบบบ่ได้จ้ำทั้งเรื่องเด้อ แม่นแม่นความของเหนียวอีกคัก โอ้ยเขินหาของเอ้ย จำปลาแดกแก้กันกัน ครับผู้ใดบ่คิดว่าบ่เอ่อคิดบอกนะครับว่า มื้อนี้สิกินหยัง พิมพ์มาโลดครับลองซื้อบะหมี่ได้การกินกับหมี่
มาเด้อกินข้าว
รับรองบ่ผิดหวังแน่นอน
อืมเผ็ด
แต่ละเมนู ไปกินเองก็ได้ ไปซื้อเขาก็ได้ แต่ว่าต้องคัดแบบว่าเมนูมันเข้ากันเนี่ย คือเนี่ยมันเข้ากันลงตัวเนี่ย ปลาหมึกยังไง จักปลาหมึกเข้ากันบ่ แต่มาลองนี่แล้ว
เค็มกับเค็ม
มาลองเบิ่ง อืม แซ่บ มาทำไปเองกันเนาะ ตำเนี่ย ที่เป็นตำกุ้งสดหรือว่าตำกุ้งสุกหรือกุ้งสะดุ้งน้ำก็ได้นะครับ แซ่บเพื่อ โอ้ขายบริเนาะเจียวนี่ อืม นี่ผมจำเจียว แม่งกินให้กินยังบอกครับ สูตรเจียวปลาแดกมาจำให้กับลวกผักก็ได้อืม ลองเบิ่ง แต่ก็ว่าบ่เป็นหรอกว่าแต่ละคนกินบ่คือกันเนาะครับเนาะ อืม อืม แกงหน่อไม้บักบวบ ถามหาบักบวบมีบักบวบมาจนได้ปะเนี่ย อืม อืม ไอ้ตำบักหุ่งเนี่ย แต่ละคนมักเลยบางคนมัก
เผ็ด
เผ็ดคักบางคนมักบ่เผ็ด บางคนใส่ชูรสบางคนก็บ่ใส่ สำหรับผมนี่มักกินตำบักหุ่งมันต้องเผ็ด ใส่ชูรสแน่ ไม่มาบ่ใส่เลย
ใช่ใช่ไป
ใส่หน่อยก็แซ่บหน่อยใส่หลายก็แซ่บหลาย บ่ใส่ก็แซ่บแล้วแต่คนบ่มักเนาะ มาอีกหนึ่งเมนูที่เรายังไม่ต่อแตะต้องเลย กุ้งแช่น้ำปลาเฮ้ยได้แนวนี้ก็ สมควรเป็นกับแกล้มแน่นอนครับเหมือน เฮ้ยบอกมาแล้ว สมเขียวเด้
ได้จะให้
อืม ครับ มันสิอาจจะบ่เข้ากันเนี่ย เพราะกินมาเป็น เงี้ยเข่า บ่เข่าอันนี้บอกตรงๆบ่แลบ่เข่า ถามว่าแซ่บบ่แซ่บเดี๋ยวบ่เข่า มันเหมาะกับ แก้มเนาะกับแก้มเนาะ แต่บางคนก็สั่งมากินกับข้าวได้ไปร้านไปร้านกับข้าวร้านหยังสั่งกุ้งแช่น้ำปลามากินกับข้าว เคยเห็นหรออ่ะ อืม กินน้ำหมูเผ็ดๆไม่กินกับแกงทำไมแกงเผ็ดเดิมมา อืม ไม่อยากผมเบิ่งผมว่ามันห่างหมูเลย พี่เซนไปได้มาด่างหมูเนาะ ว้าวยังมาแล้ว เมียนบ่ ว้ายเสียงกลับมา อืม เอา ครับ แก้มครับ ครับ
แป๊บซี่
โอ้ย เข้ากันเข้ากัน เข้ากันเลยบัดนี้ อ่าขวงนึกว่า เนาะน้ำเลี้ยง กินแบบสีกับกุ้งแช่น้ำปลา กุ้งแช่น้ำปลา เป๊ปซี่ เข้ากันเข้ากัน เข้ากัน เข้ากันเอง
กินไม่กิน
กิน อ่ะ สู่ต่อครับ มีเป๊ปซี่ครับ กุ้งแช่น้ำปลาเข้ากัน เข้ากันแห้ง ครับผมขออนุญาตลาไปกินเป๊ปซี่กับปรุงแช่น้ำปลาก่อนเด้อ เข้ากัน คัก โอ้ชีวิต เอาครับถ้าเป็นยังไงก็ฝากไว้นะครับนะครับกินกับหมีมีอหย่างกับคอมเมนต์มาบอกมาเตือนกันอยากให้ กินหยังอยากให้ คิดอหย่าง คิดว่าสิกินอหย่างหรือว่าสิให้เฮ็ดเมนูอหย่างครับ
ไปดิ ใบ
พิมพ์มาฮะ
ใบหน่อยคลิปหน้าจะพาไปกินอะไรนะ
ฮะ ไม่ไม่
กิน ปลาหมึกปลาหมึก
มันต้องไปเด้ หมึกซาซิมิจังสิเอาหมึกมาตำแจ่วแฮ่บ่แม่นโอเคครับคลิปหน้าก็พอกันใหม่นะครับสำหรับกินกับหมีที่ ติดตามได้ที่ YouTube ช่อง ซุปเปอร์หมีนะครับผม
เนี่ย ข้าว
ขอบคุณครับขอบคุณที่รับชมครับขอบคุณครับ กินกับกุ้งแช่น้ำปลา กินกับเป๊ปซี่ โอ้เข้ากันเข้ากัน